สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ บ่ายนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับตัวผมเองมาร์คไทบ้านครับ กล่าวสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่เล็กๆที่อยู่แล้วมีความสุขของคนที่มีหัวใจชื่นชอบ ในการเลี้ยงนกเขาใหญ่และก็ทุกท่านที่ชอบต่อนกเขาใหญ่ หรือว่าจะเป็นทุกท่านที่เลี้ยงไว้เพื่อฟังเสียง สวยงามนะครับ ผมก็กล่าวสวัสดีครับทุกท่าน <coughs> นี่นะครับ คลิปนี้เราจะมา ดูนกต่อเพนียดตัวเมียกันนะครับ ที่ผมไปรับตัวเข้ามา จะทำเป็นแม่พันธุ์นะครับผสมกับเจ้าคำแพงนกต่อเพนียดตัวเก่งของผมนะครับนี่ครับ เสียงขันก็ แบบที่ได้ยินเมื่อกี้นี้นะครับ 2-3 คำเมื่อกี้นี้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนื้อตัวกันใกล้ๆนะครับแล้วก็เราจะเอาไปห้อยป่าให้ดูนะครับทุกท่านว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะสมกับเป็นนกต่อเพนียดตัวเมียจริงไหมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับไปครับ นี่นะครับทุกท่านก็ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับนกก็นิ่งๆนะครับ เป็นนกป่านะครับทุกท่านหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าที่ขาอะไรนะครับ ผม ก็คือหลอดนะครับ ตัดหลอดแล้วก็ ตัดนะครับ ไม่ให้มันเป็นวงกลมนะครับ พอตัดออกแล้วก็ ง้างใส่ที่ขามันนะครับ ผมก็ใส่ได้นะครับ ผม นี่นะครับ ก็ยังเชื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายกันครับ ผม ก็อาจจะดิ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่คุ้นเคยกับผมเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ทุกท่านตามนี้ครับ ก็เชื่องครับ ไม่ถือว่าเพียวมากนะครับ ผม ก็ตามนี้นะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้เทียบคู่กับเจ้าอำแพงนะครับ ตอนนี้ก็เอามาพักไว้นะครับ ก็ว่าจะออกห้อยป่าลองดูก่อนนะครับ นี่ครับ เนื้อตัวก็ตามนี้เลยครับทุกท่าน โอเคครับเดี๋ยวผมไปนั่งให้มันขันสักนิดนึงนะครับ จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชม แล้วค่อยเอาไปห้อยป่านะครับ เพราะว่า ถ้าผมถือถ่ายมันยังไม่กล้าขันนะครับ ก็ยังไม่เก๋า เท่าพวกเจ้าคำแพงเจ้าดอลล่านะครับ ผมก็รอฟังได้เลยครับทุกท่าน ก็นี่นะครับทุกท่านหลังจากนั่งรอประมาณ5 นาทีได้ครับ ฟังเอาครับ ประทับใจมากครับ ตอนผมถ่ายเมื่อกี้ดันไม่ขันครับ ตอนที่เปิดคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเพราะว่า เดี๋ยวมาตัดต่อเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ แต่ก็จะมาถ่ายให้รับชมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเสียงเขา สังเกตดูนะครับเขาจะ เป็นหลิวต้นนะครับผม ก็คือขันหลิวคำแรกนะครับ นี่นะครับก็ยังขันอยู่นะครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ แต่ว่าถ้ามันขันตอนที่ผมเปิดคลิปจะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ มันก็ยังไม่เก๋ามากนะครับผมถ้าเป็นพวกคำแพงผมก็ โอเคครับพวกนั้นมันไม่กลัวอยู่แล้วครับจับได้แต่ว่าอันนี้ก็ ใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาสร้างความคุ้นเคยกับเขานะครับ เขาย้ายเข้ามาใหม่นะครับนี่ครับก็ยังขันอยู่นะครับ เสียงใหญ่กว่าคำแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าผสมกันลูกออกมาก็น่าจะพอดีนะครับผมไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ตัวนี้เสียงดีครับผมยอมรับอยู่ครับ ฟังเอาครับ เป็นนกต่อเพนียดนะครับ ตัวเมียเฉลยยังไม่ถึงร้อยนะครับยังไม่เก่า เป็นนกป่าด้วย ผมก็นอนเปนะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่นะครับเสียงก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นตัวเมียได้แค่นี้ก็เอาแล้วครับส่วนมากตัวเมียจะไม่ คึกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้ครับถือว่าผ่านอยู่นะครับก็ให้รับชมเป็นแนวทางนะครับผมจะบอกให้ว่า ตัวนี้ มีเรียกครูนะครับผมเวลาเห็นนกป่าตัวอื่นหรือว่านกต่อตัวอื่นแต่อันนี้ดูครับ ไม่มีนกต่อไม่มีอะไรเลยนะครับผม ไม่มีอะไรล่อเลยนะครับ มันก็เลยไม่เรียกครูนะครับผมเสียงเรียกเพราะมากครับมีเจ้าพุทโธด้วยมีหนุนครูด้วย สุดยอดครับ ครูโคทน เสียงดีครับเดี๋ยว ผมจะเอาไปห้อยป่าให้ได้รับชมนะครับทีนี้ ไปครับทุกท่าน ก็ยังขันอยู่นะครับ นี่นะครับ ไปครับจะพาไปห้อยป่าครับทีนี้ ก็อาจจะดิ้นนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่านกยังไม่เชื่องกับคนสักเท่าไหร่เพิ่งเอามาได้ไม่กี่วันนะครับ แต่ความเก่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ ห้อยกิ่งนู้นนะครับผมห้อยกอไผ่ครับ ไปข้างนอกไม่ได้ เข้าใจผมด้วยนะครับทุกท่าน ผมก็อยากออกทำคลิปต่อนกอยากอะไรเหมือนกันครับนี่ครับห้อยตรงนี้ ก็เหมือนป่าทุกอย่างเลยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ มา นั่งฟังอยู่นี่นะครับนอนเปฟังครับผม นี่ครับนกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะนอนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันขันผมจะถ่ายให้รับชมนะครับ ทุกท่าน รอสักครู่ ตัวนี้ก็ผ่านนะครับผมห้อยอยู่ต้นกอไม้ไผ่นะครับ ผมก็นอนอยู่นี่ <laughs> มันก็ขันนะครับ ผมก็ถือว่าผ่านครับออกป่าได้แบบนี้ ใจผมก็อยากไปลองที่ป่าอยู่ครับ แต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ไม่เป็นใจนะครับ ผม ออกไปไหนก็ไม่ได้ครับ มีคนติดมาใกล้หมู่บ้านของผมแล้ว เขาไม่ให้ออกไปไหนนะครับ เป็นไปได้ก็อยู่บ้านก็ อยู่บ้านช่วยสังคมกันไปครับ ก็ฟังเสียงนกเสียงไก่ขันอยู่บ้านนะครับ ผม ก็ผ่านนะครับ ตัวนี้เสียงตามนี้เลยนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ เสียงกลางออกผ่านไปใหญ่นิดนึงนะครับ ผม เสียงก็ลงหนักๆคล้ายๆคำแพงเลยครับ ผมเล่นสไตล์เดียวกันด้วย ก็รอไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็ขันแล้ว ทุกท่าน ฟังไปพลางๆนะครับ ผม ก็เสียงดีด้วยครับตัวนี้ยอมรับอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เสียงก็เป็นนกป่าเลยแถมยังมีคารมด้วยนะครับ มี เรียกมีหนุนมีครูมีเรียกครูด้วยนะครับ ครบชุดครับผมตัวนี้ก็ มาตรฐานนะครับผม ใส่พะเนียดก็คงเล่นเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ เอาใส่ไปต่อนะครับ ผมลองแค่นี้ก็เทสดูก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับ ผมก็รอไม่นานก็ขันเลยค่อนข้างที่จะเป็นงานด้วยนะครับ ผม นี่ขนาดไม่ได้ออกต่อนานนะครับ ยังได้ขนาดนี้ก็สุดยอดครับ ต่อไปก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าคู่กับเจ้าคำแพงไหมถ้าเข้าก็บันเทิงแล้วครับ สายต่อพะเนียดโดยตรงเลยครับ คู่นี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับคำแพงกับนกต่อตัวเมียนะครับ ผม นี่นะครับเรียกแล้วนะครับทุกท่าน ฟังนะครับ เสียงเรียกก็ดีมากครับ เพราะมากเลย นี่ครับ เรียกแบบมีคารมด้วยนะครับนี่ ไม่ใช่โล่งนะครับ ถ้านกโล่งจะไม่ลงหนักแน่นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ มีคารมนะครับ ผม ถ้ามีนกมาเลี้ยงนี่มีเรียกครูแน่นอนครับ นี่ขนาดอยู่ตัวเดียวห่างๆนะครับ ผมไม่เห็น นกไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยังเรียกได้หนักขนาดนี้นะครับ ก็สุดยอดครับผม ก็ฟังเสียงคันโยนไปพลางๆนะครับผม ผมก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับผมซูมไม่เห็นนกเฉยๆนะครับ มันก็ไม่ได้กลัวคนอะไรมากนะครับผมก็ถือว่าผ่านครับตัวเมียตัวนี้ ต่อไปก็จะได้เอาเทียบคู่เข้าผสมกับ นกต่อรู้งานของผมนะครับ เจ้าคำแพงนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ ผม ต่อไปก็รอลุ้นอีกทีว่าจะเข้าคู่หรือไม่เข้าคู่นะครับผม โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาไทยบ้าน และพงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มได้พัฒนาต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ